เฮ้ยโยสวัสดีครับผมชาวเกมเมอร์ทุกและการแคสเกมจังทีวีโอเคก็วันนี้ก็มาอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปของผมนะผม โอเคก็วันนี้ไม่ทำอะไรนะ วันนี้ก็จะมาสอน โหลด โปรแกรม PS หนึ่งนะผม เอ DuckStation นะผม พอดีมี คนใน TikTok ขอมาครับผม โอเคก็เดี๋ยวจะลงทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ไปแหละนะผมมาโอเคมาเริ่มกันเลยนะก็มาเว็บนี้นะผม Duck DuckStation นะผม โอเคก็มี หน้าจอแบบนี้นะผมก็ อันนี้โหลดสำหรับ พี ซี นะผม อันนี้สำหรับไอ้ มือถือ Android นะ โอเคเราจะมาสอนของ พี ซี ก่อนนะก่อนนะผมมาไปที่ดาวน์โหลดนี้ผม เห็นหน้านี้จะมีสองอย่างนะผม ไอ้หน้านี้ก็น่าจะ โหลดไอ้ของไว้ install นะผม ส่วนนี้ก็ไว้แตกไฟล์ เล่นได้เลยนะ โอเคส่วนผมก็แนะนำให้เล่นให้โหลดตัวนี้ก็พอนะ สามารถแตกไฟล์ได้เลยนะโอเคก็นี้ไป ก็ถึงชื่อก็ เลือกตามใจชอบแล้วก็กดเซฟไปนะผม โอเคผมโหลดมาแล้วนะ โอเคส่วน ROM นะผมผมจะเล่น ผมจะ โหลดที่สองสองเว็บนี้นะผม โหลด ROM PS หนึ่งนะผม โอเคก็เดี๋ยวมาลองกันเลยนะมา ก่อนอื่นเอาสายที่สักเกมหนึ่งเอาอะไรดีนะ โอเค Mega Man Legends ด้วยกันนะ โอเคก็เลื่อนมานะก็มาไฟล์นี้ผม แล้วก็จะมีสองไฟล์ ก็ เลือกไหนก็ได้นะ ก็โหลดเลย โอเคมันจะเด้งมาอย่างนี้นะก็โหลดตามสบายก็ เก็บไว้ที่ไหนก็ได้นะผม ก็กดเซฟไปนะ ต่อไปส่วนเว็บนี้นะจะจะยากหน่อยนะก็ เลือกเกมหน่อยนะโอ Tekken สามดีกว่านะ โอเคกดดาวน์โหลดตรงนี้นะผม แล้วก็เลือกไฟล์ว่าจะเอาไหนก่อน เอาไหนก็ได้นะผมโอเคเอายุโรปแล้วกัน โอเคก็ มีโฆษณาก็ปิดไปไม่ต้องสนใจก็ปิดไป โอเคจนกว่าจะขึ้นหน้านี้นะผม โอเคเดี๋ยวรอมันนับถอยหลังก่อนนะผม โอเค พองี้นี่ก็กดคลิก ที่ดาวน์โหลดนี้ก็ได้หรือว่ากดคลิกเฮียนี้ก็ได้นะผม โอเค ก็รอมันหน่อย โอเค พอขึ้นหน้านี้ก็ ก็โหลดเซฟไปนะ เหมือนกันนะ โอเค ส่วน เรามา เข้าตัวโปรแกรมดีกว่านะผม ก็ส่วนอื่นก็หาตัว Emu ที่เราโหลดมาก่อนนะผม ไฟล์ที่เราโหลดมา โอเค อยู่นี่นะ โอเค กดตรงนี้เพื่อแยกไฟล์นะผม กดอย่างนี้ โอเค เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะผม ไฟล์อย่างนี้ โอเค เข้าไป ไหนก็ได้นะผม อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ เอานี้ดีกว่า โอเค ก็จะเป็นหน้านี้ครับผม โอเค ส่วนถ้าใครไม่มีหน้านี้นะ ก็มาที่ไฟล์นี้ก็ได้นะ ไอ้ System Start File นะ ก็เลือก ไอ้ตัว ROM ที่เราเก็บไว้นะผม โอเค แบบนี้นะผม โอเค เลือกได้เลยนะผม ก็เดี๋ยวขอสาธิต ไอ้เรามา เอ็กซ์ สี่ ดีกว่านะ โอเค ก็ เอาไหนก็ได้นะ อันนี้โหลดที่เราโหลดไว้เล่นเล่นไว้ก่อนแล้วนะผม อันนี้คือเล่นใหม่ เล่นใหม่ บูตใหม่นะ โอเค ตามนั้นเอาบูตใหม่ โอเค ส่วนอื่นนะก็ ดูพวกนี้นะผม พวกกราฟิกกราฟิกนะผม ก็ปรับตามนี้เลย เพราะเขาปรับมาให้แล้ว หรือ ศึกษา คนอื่นมันก็ได้นะผม ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่กับไอ้พวกนี้หรอก นะ โอเค ส่วนควบคุมนะ ผมควบคุม เดี๋ยวสตาร์ทไปก่อน ผมควบคุมนะผม โอเค ลองมาหน่อยนะผม โอเค มันมาแล้วนะ <laughs> โอเค มาที่ควบคุมนี้นะผม เพจไอจอยหนึ่งกับจอยสองนะผม เลือกอันไหนก็ได้นะ อันนี้ผมใช้อนาล็อก ไอจอย จอยเล่นนะผม ก็ปรับตามนี้เลยเลย หรือว่า กด auto ตรงนี้เลยก็ได้นะ ก็มีคีย์บอร์ด มีเมาส์ มี จอยนะผม ก็กดตามได้เลยนะ ก็ผมจะใช้จอยนะผม อันนี้ก็พวกปรับ ไอ เร่งความเร็วอะไรแบบนี้นะผมก็กดพักกดอะไรเงี้ยนะ แต่ส่วนมากผมเอาแค่ กดเร่งความเร็วพอแล้วก็ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะผม ก็ก็ถ้ากดดับเบิลคลิกก็ ไอ้เกมจอใหญ่นะผม โอเคเราลองเล่นนะผม ก็เล่นได้ปกตินะก็ โอเคเล่นได้นะผม โอเคก็เลือกได้นะผมมาก็ เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบใหม่นะคลิปหน้าผมจะเรียกผมโอเคไปละบายบายนะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม โอเคไป ละ ขอสนุกเกมนะผม โอเคไปละ